สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านกลับเข้าสู่เกม Honor of King หรือว่า HOK อีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้เราอยู่กับ Lady Sun หรือว่าซุนซังเซียนนะครับ ตัวนี้เป็น skin rare เลยร่างนี้ จัดมาเลย พอดีมีให้เช่าเราก็จัดไปอย่าให้เสีย เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเสียงมันแหบไง <laughs> พอดีเจ็บคอนะครับ หลังจากหายเจ็บเสียงมันก็เลยเป็นแบบนี้ เสียงอยู่ใสเสียง อัพ skill หนึ่งก่อนนะ ถูกต้องแล้ว เจอกับเฟนิกซ์ด้วย เฟนิกซ์ที่ไม่ได้ buff เฮ้ย เฟนิกซ์ RV มันปรับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วเหรอท่านผู้ชม จากพุ่งได้2ทีแล้วก็ ulti ดึงกลับได้อะ แต่อันนี้ไม่ได้แล้ว โอ้แต่มันก็เล่น โอ้โห มันเอาเรื่องว่ะ นี่ขนาดร่างดั้งเดิมคุณยังยิงแรงขนาดนี้ คุณไม่ให้เกียรติผมเลย ให้เกียรติ skin ด้วยครับ เพื่อนเรามาแล้ว เฮ้ยแล้วแทงฝั่งนู้นเป็นใครอะไม่เห็นหน้าเห็นตา เอาโอ้ย เพื่อนเราเอาอยู่ในป้อมเราต้องเอาตามเลยตาม ต้องตามลูกกระสุนตามติด เอ้าไม่ได้คิวนะครับ เสร็จแทงไป
Worry about it. Think they can just stumble around the jungle
ทีมเราแม่งเดินเกมโหดว่ะ
walking target practice.
ดูดิ เล่นยันในป่าเขาอะไม่ให้เกียรติฝั่งตรงข้ามเลย บุกรุกพื้นที่ป่าเขาได้ยังไง
Lady like schmady like,
เดี๋ยวพวกก็แจ้งทางการจับหรอก
left.
ถึงเสียงจะแหบแต่ปากเราก็ยังแซบอยู่ <laughs> โอ้โห อันติกูเพื่ออะไรวะ ไอ้เฮ้ยมันจะเอา เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เอาดิครับ มาดิ ต้องตุยแล้วไหม เฮ้ยไม่ตุย เอาตุยไว้ตุย ไปโดนตัวไหนวะ หรือว่าไปโดนคลิปต่อก็ไม่รู้นะครับ มันเลยกลายเป็น damage ของเราเหรอ น่าจะใช่นะ ผมเลยได้เป็นคิวมานะเมื่อกี้เนี่ย ว่าแล้วแทงมันอยู่แถวๆนี้
I won't
มาซุ่มรอซุ่มดึงเราอยู่นะเนี่ย
people.
เฮ้ยเพื่อนเราอีกแล้ว แทงยังอยู่นี่อยู่เลย ดอเรียไปเร็ว มุ่งหน้า สู่แกนไลน์ ปักเขาให้โว้ยไม่ตุยอะไรวะโหแล้วเข้าไม่ได้ด้วย ติดอันติ
Tower shields have been shattered. Catapult moving out.
อ้าวหลง บิ๊กแอดหลงทาง เฮ้ยไม่ตุยอีกแล้ว ได้ไงวะเอาแล้วมันไม่กลับ ต้องเอาแล้ว ต้องเอาแล้วเฮ้ยโดนดูด ขอบคุณ เพื่อนเราล็อกถูกจังหวะ เรียบร้อยเบิ้ลไป เดี๋ยวผมออกจากเกาะเลยดีกว่านะครับ ชั่วโมงนี้เราต้องงัดป้อมแล้ว เพื่อที่ได้จบเกมไวๆนะครับ
Not be walking target practice.
เอาเจาะเกาะมาเลย ยิงป้อมหน่อย มันน่ายิงแรงอยู่แล้ว ตบเขาให้โอ้โหมันพุ่งมาดีไม่ได้รับ damage เฮ้ยกูเหมือนจะไม่รอด เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมโอ๊ยต้องตุยแล้วโอ้โหไม่ตุยได้ไง แล้วผมมาผิดทางว่ะน่าจะมากับโดเรีย หาวที่สองแล้วนะ ต้องรีบจบแล้ว ก่อนที่กูจะง่วงไปมากกว่านี้
Never miss a shot. Your team has destroyed a turret. I won't waste bullets on boring people.
นึกอะไรไม่ออก เปิดอันติไปก่อน เฮ้ย อะไร โอ้โห มึงก็ฉลาดเกิน รู้ได้ไงวะว่าผมจะ flicker มายิงอ่ะ flicker หนีทันตาเห็นเลยนะครับ เก่งเกิน รู้เยอะเกิน carry ฝั่งนู้นเอาเรื่องนะ ไล่ล่า
But you
แบบว่าหิวอ่ะ
thank me for my kindness.
เดี๋ยวจะเอาผมไม่ได้เลย เอาไม่ได้เลย สโลไปดิล่า อุ้ยเกือบไม่รอดเหมือนกันนะ ถ้าของเขาเวลเขาเท่าผมนี่ผมน่าจะสู้เขาไม่ได้นะ พอดีผมได้คิวมาเยอะนะครับ ของนำเวลนำเขาอะ เลยได้เปรียบ ทฤษฎีมาเต็ม หลักการมาแน่น ปฏิบัติหมาไม่แดก
Some people think they can just stumble around the jungle and not be walking target practice.
เอายังไง เอาเพื่อนโดนไปแล้วโดนดึง ยิงอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆโดนไหมล่ะโอ้โห แค่สะเก็ดเล็กน้อย ไม่ระคายเคืองผิวฝั่งตรงข้าม ไล่ล่า คิดว่ามันจะรอดไหมเอ้ยมันรอด ไม่ต้องสโลว์มันหน่อยละ สโลว์บุยบุยแล้วก็ยิง ผมไปล็อกอินได้กิจกรรมของ RV มาแล้วนะ เรียวมาเนี่ย ไอ้ skin อูเกียวเนี่ยท่านผู้ชม ทุกวันนี้ RV ได้แค่ล็อกอินนะครับ ไม่เคยจะเข้าไปเล่นเลย ยังไม่ว่างเลย นั่นแหละเพื่อนเราไปแรงไหนกันหมดแล้ว
Some people think they can just stumble around the jungle and not be walking target practice.
บุยบุย double kill ไปดิ เฮ้ยโอ้โหย นี่ไงล่ะ
Fire and forget.
เฮ้ยลึกไปเปล่า
I won't waste bullets on boring people.
เอาไว้ยิงป้อมไว้ยิงป้อม ช่วยกัน เฮ้ยมันจะดึงแน่รู้เลย ตบเขาให้ แรงๆหน่อยดิขอแรงๆหน่อย ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่วะ มันต้องตูมเดียวหายแล้ว ยิงป้อมแล้วกันนะครับ ทำหน้าที่แครี่ของคุณให้ดีที่สุด โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า <laughs> เสียงไม่ไหวแล้วเสียงอยู่ใส่เสียง ไปแล้วครับ สวัสดีครับ